ให้เจ้าได้กับเขา อายเอ่ยบ่คิดบ่ควงเจ้านั้นไป เลย สุดแต่ใจเจ้านั้นเลือกเอาคิดว่าดีก็ไปกับเขาที่น้องคนนี้ให้เป็น ของเก่า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา Hello สบายดี Hello everyone, welcome back to my channel. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปป.ลาวแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC ที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็ไลค์เพลงชื่นชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ชอบไม่ชอบก็กดไลค์เอาไว้ให้เจนนี่ด้วยนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนนี่ก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็จะมา reaction เพลงค่ะ เพลงที่เจนจะ reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง ป่อยเจ้านะคะ เป็นเพลงของ Hurt MMR นะคะ เพิ่งปล่อยมาได้ 3 วันแล้วนะคะ เพลงจะเพราะแล้วก็จะได้ข้อคิดและทัศนคติดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้นะคะ งั้นเราไปฟังพร้อมกันค่ะ เพลง Hurt นะคะ ไปกันค่ะ ไปค่ะ จะไปอีหลีแม่นบี
สิไปอีหล แม่นบ่
่
อยู่กับเขาคือสิคักละน้อ น้องคนนี้ยังดีบ่พอ ที่จะเฮ็ดให้อายอยู่ต่อ เทื่อนี้เป็นครั้งที่เท่าใด ไม่อดไม่ทนกับคนหลายใจสิดึงอายไว้ ก็มีแต่ทรมาน แต่ละวันคืนที่ผ่านมาต้องเสียน้ำตามาเท่าใด ในวันนี้ค่อยต้องตัดใจเคยหักเจ้าสิตาย แต่อ้ายบ่เคยเห็นใจ ปล่อยให้เจ้าไปกับเขาอายเอ่ยสิดึงเอาไว้ก็เจ็บตามเคย ในเมื่อใจอ้ายมีแต่เขา ใจอ้ายหักแต่เขาสิดีให้ตายอ้ายก็บ่เอา ปล่อยให้เจ้าได้กับเขาอายเอ่ยบ่คิดบ่ควงเจ้านั้นไป เลย สุดแต่ใจเจ้านั้นเลือกเอาคิดว่าดีก็ไปกับเขาที่น้องคนนี้ให้เป็น ของเก่า เทื่อนี้เป็นครั้งที่เท่าใด ไม่อดไม่ทนกับคนหลายใจสิดึงอ้ายไว้ก็มีแต่ทรมาน แต่ละวันคืนที่ผ่านมาต้องเสียน้ำตามาเท่าใด ในวันนี้ค่อยต้องตัดใจเคยฮักเจ้าสิตายแต่อ้ายบ่เคยเห็นใจ ปล่อยให้เจ้าไปกับเขาอ้ายเอ่ยสิดึงเอาไว้ก็เจ็บตามเคย ในเมื่อใจเจ้ามีแต่เขาใจไอ้ฮักแต่เขาสิดีให้ตายอ้ายก็บ่เอาปล่อยให้เจ้าได้กับเขาอ้ายเอ่ยบ่คิดบ่ควงเจ้านั้นไปเลย สุดแต่ใจเจ้านั้นเลือกเอาคิดว่าดีก็ไปกับเขาที่น้องคนนี้เป็น ของเก่า
ว้าว สุดยอดค่ะ
ปล่อยให้เจ้าไปกับเขาอ้ายเอ่ยสิดึงเอาไว้ก็เจ็บตามเคย ในเมื่อใจเจ้ามีแต่เขาใจไอ้ฮักแต่เขาสิดีให้ตายอ้ายก็บ่เอาปล่อยให้เจ้าได้กับเขา อ้ายเอ่ยบ่คิดบ่ควงเจ้านั้นไปเลย สุดแต่ใจเจ้านั้นเลือกเอาคิดว่าดีก็ไปกับเขาที่น้องคนนี้เป็น ของเก่า
ปล่อยเจ้านะคะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับ Girl Group นะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ เล่นเองร้องเองนะคะ ทั้งกีตาร์คีย์บอร์ดเนาะ แล้วก็เบสนะคะโอ้สุดยอดมากเลยค่ะปรบมือให้เลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะกับทีม น้องๆนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เพลงปล่อยเจ้า สุดยอดมากเลยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ เพลงเพราะๆของ Girl Group เอาไว้ด้วยนะคะ ช่องที่ปล่อยนะคะ นั่นก็คือช่องของ MMR Music Official นะคะ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดฮิตกระดิ่งดิ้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 งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไปของเหล่านักร้องเขาเอาไว้ด้วยนะคะและหากว่าคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ เจนต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อยากให้เจนนี่ reaction เพลงไหนนะคะ ชื่อเพลงศิลปินผู้ร้องนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนนี่ก็จะนำมา reaction ในครั้งต่อๆไปนะคะ เพลงไหนที่เจนนี่สามารถ reaction ได้เจนนี่ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามผลงานของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักกับเจนนี่นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube นะคะ Jenny Thai-UK ด้านบนนี้เลยค่ะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งดิ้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 งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเจนนี่ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ เจนนี่ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สิไปอีหลีแม่นบ่ อยู่กับเขาคือสิคักละน้อ